สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับอบอุ่นอีกแล้วนะคะ มาคลิปนี้นะอบก็มีสูตรที่ช่วยบำรุงเล็บนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้อบกำลังประสบกับปัญหาเล็บเปราะนะทุกคนให้เห็นกันชัดๆนะคะเป็นคนที่ชอบไปทาเล็บเจลนะแล้วก็คือเวลาเราทาเล็บเจลเขาช่างก็จะต้องตะไบหน้าเล็บใช่ไหมครั้งสองครั้งแรกมันไม่เป็นไรหรอกแต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วเราขาดการบำรุงอย่างเงี้ยเหมือนหน้าเล็บมันก็ค่อยๆแบบบางขึ้นบางขึ้นบางขึ้นนะคะ สูตรเนี้ยคือมันเรามีของอยู่ที่บ้านแล้ว อย่างแรกก็คือเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ จะเป็นน้ำมันมะกอกแบบขวดเล็กขวดใหญ่หรือแบบไหนก็ได้ขวดละ10 กว่าบาท แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ สกัดเย็น สุดท้ายเป็นวัสลีนนะคะ วิธีทำก็คือจกวัสลีนออกมานิดนึงนะน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็จะหยดเข้าไป2หยดหยดใส่มือนะ แล้วก็น้ำมันมะกอกวิธีก็ง่ายมาก เราก็แค่ทาถูทาถูเข้าไปนะนวดนวดเฉพาะหน้าเล็บก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบเหมือนหน้าเล็บเสียอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นการบำรุงจากภายนอกเนาะ แต่ถ้าเกิดบำรุงจากภายในอบก็แนะนำให้กินพวกแบบวิตามินที่มีเคราตินหรือไบโอตินนะคะ ถ้าเกิดเป็นอาหารเสริมอบก็แนะนำจะเป็นของดีจีเนที่อบตอนนี้อบกินอยู่ แล้วก็ซื้อเองกินเองนะคะ แล้วเรารู้สึกว่านอกจากผมมันจะยาวเร็วอ่ะ คือแบบแก้ผมร่วงนะ นอกจากผมยาวเร็วแล้ว มันก็ยังทำให้เล็บแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ นวดอ่ะแล้วมันก็จะช่วยทำให้ตรงข้อเล็บตรงเนี้ยมันช่วยทำให้ข้อเล็บตรงเนี้ยหายดำหายดำหายแข็งหายด้านด้วย เพราะว่าเวลาเราไปอบเล็บเจลอะตรงเนี้ยมันจะดำมากขึ้นนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบโดนแสงโดน UV อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกอาหารที่ช่วยบำรุงเล็บอีกอย่างก็จะเป็นพวกอาหารทะเลหรือว่าพวกโปรตีน พวกอกไก่ พวกไข่ เราก็จะนวดกันประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็ทำสักอาทิตย์ละ 3-4 วันก็ได้ หรือตอนที่เป็นใหม่ๆอ่ะก็คือทำทุกวันเลยก็ได้ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวอบขออนุญาตไปล้างมือก่อนละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็หลังจากที่อบขัดขัดนวดนวดแล้วเมื่อกี้ก็ไปล้างสบู่ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออย่างแรกเลยที่รู้สึกเหมือนหน้าเล็บอะเนียนขึ้น มีความมันวาวขึ้นนะ พอขัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทา hand cream หรือทาครีมอะไรที่มันหนาๆหนักๆต่อเนาะแล้วก็ใครเอาสูตรนี้ไปทำตามแล้วได้ผลไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ